ตอนนี้ก็จะฉลองวันเกิดนะครับ ย้อนหลังนะครับตอนนี้
ย้อนหลังนะครับยังไม่วางเลย
นี่ชีสแบบชีสเยิ้มเยิ้ม
วันเกิดนะครับสองพ่อลูกนะครับ
สองพ่อลูก
ก็ทำ
ย่างเนยย่างเนย
ย่างเนย
โอ้พระเจ้า
ซื้ออุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์
นี่นี่ดูชีส
โอ้ชีสโอ้โหเยิ้มครับเยิ้มครับก็จะทำให้พ่อกินนะครับ
อันนี้อันนี้
ไม่เอาเพื่อนมาช่วย
ทำอันนี้
การทำให้พ่อด้วยพี่กัส
เออใส่น้ำตาลให้พ่อไปแล้วก็ตูนกับแม่
ให้พ่อ
ให้พ่อไป
ยังไงเดี๋ยวทำให้พ่อ
นี่อันนี้
เราก็เดี๋ยวจะตั้งตรงนี้นะครับ
ย่างเนยโอ้ยชีสแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูกินข้าวก่อนเดี๋ยวคุยเย็นๆตอนเย็นเออ
อะไรลูกแครอท
นี่
ปลาดอลลี่
โอเคมั้ง
เออยี่ห้ออะไรไม่รู้ดีมากเลย
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ชีสนี่เนย
เนยยี่ห้อเนี้ยดีอยู่แล้ว
กระนุนแยกชีสกับเนยไม่ออก
พ่อกระดาษทิชชู่มาหน่อย
ร้อนน่ะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ร้อนน่ะ
เออ
ร้อนสิ
เปิดพัดลมมันเป็นเตาลูกมันก็เลยร้อน
ดูดิพัดลมเป่าใครก็ไม่รู้เนี่ย
เขาไปขยับมาสิ
ร้อนร้อนหน่อยร้อนนิดๆหน่อย
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้อ้วน
พัดลมลง
เออสลายไขมันมั่งอ้วน
ช้อนนะ ตุนรอรอใส่จานเอานะให้พ่อใช่ไหม
ใช่
อืมบาร์บีคิว
ย่างเนยย่างเนย
เอาชีส
ปิดขวดไม่เอาขวดเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะไปเก็บข้างนอกอ่ะ
ปิดขวด
อะไรก็ไม่รู้แกะเลย
ข้าวเหนียวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เหนียวอ๋อไม่รู้ใช่ไหม
ทำไมมาม่าแห้ง
เอาอันนี้ขึ้นเลยก็ได้
เอามาพ่อ
กินก่อนกินก่อน
มาม่าอืดแล้ว
เออน่ะให้พ่อ
อ่ะ
พอก่อนเดี๋ยวค่อยปิ้งใหม่ อาจารย์กัดอ่ะ
ทำไมมันจืด
เออ
อะไร
ไม่ได้ใส่อะ
น้ำจิ้มไง นี่บาร์บีคิวอ๋ออ๋อ
อะไรคืออ้อ
กินอ่ะ
ไม่เคยกินน่ะ
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ไงน้ำจิ้มถ้วย
กัดเอาไว้มุมนึงดีไหมเพราะว่ามันจะได้กลับได้สองด้าน
น้ำจิ้มถ้วยเล็ก
พูดไปเลย
อ๋อ
<laughs> ไอ้แสบ
เดี๋ยวนี้เวลามันไปกับแก๊งฉันมันเป็นเด็ก เด็กชงนะเว้ย
ของใครอ่ะ
แม่หุงข้าวปะเนี่ย
หุง
เออเนี่ยอ้วนไปเอาข้าวมาโอ้ย
แม่ไปตักให้หน่อย
ใช่เลยเนี่ยอ้วน
ไหม
ผมใคร
มีต้มมาม่าด้วยนะเอาไหมแม่ไปใส่ข้าวให้นิดนึง
ไม่เอามาม่าจืด
ใส่ข้าวนิดนึงเนาะ
อื้อหือนี่แม่ตา
ต้องกินกับ
ซอสอร่อยมากเลย
ต้องกินกับปลาต้องกินกับปลา
ปลาปลาดอลลี่
อืมนี่กินกับหมูบ้าง
อ่ะ
กินกับหมูบ้างกินกับหมูบ้าง
กินกับปลาอ้วนจะกินกับปลา
อืม
อร่อยไหม
ได้กินแต่กุ้งอ่ะ
มาเดี๋ยวรอปลารอปลาเดี๋ยวแม่ปลาย่างให้
ย่างแล้วย่างแล้ว
อืมค่อยๆใส่ใส่ทีละนิด
แล้วมาม่า
เอาเออเอากลมๆลงมา
ชิ้นนี้อร่อยมาก
นะน้ำจิ้มมันแปลก
น้ำจิ้มอะไรนี่เหรออะไรเทริยากิ
กันหรือเปล่า
มันไปผสมอะไรกันคะเธอไปใส่อะไร
เนยกับเทริเทริยากิอ้วน
อร่อยอยู่
เนี่ยอร่อย
เออ
ก็เห็นในย่างร้านย่างเนยมันก็ทำแค่เนี้ย
ใช่
เตาร้อนๆแล้วย่างเนยมา
เออ
แต่การหมักอ่ะหมูอ่ะมันจะเหมาะอร่อยตรงหมักหมูกับน้ำจิ้ม
ไม่ ไม่นะบางทีมันก็อันนี้เลยเนี่ยสไลด์สไลด์มาวางวางให้เลย
ขอหมูหน่อย
แค่ไม่ได้หมัก
ไม่ได้หมักเลยเหรอ
ไม่ได้หมัก
อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มด้วย
ขอหมูหน่อย
โอ้โหอ้วนเอาให้ยกมานี่แหละ
เอ้ยใจบดย่างกระดิ่ง
กันเอาแผ่นกลมมันว่าง
เออเอา
หมูหมูหมูสไลด์
สไลด์ให้น้องหน่อย
ตาลองชิมดูดิว่าเทริยากิมันอร่อยไหม
เทริยากิ
แต่อันนั้นไม่รู้อร่อยป่ะนะต้องลอง
ไม่รู้ดิแม่
ชิมก่อนนะ
ซื้อมา
อันนู้นอร่อยชัวร์
ไม่ต้องแบบหวาน
ชัวร์เหรอเขาบอกหวานเขาบอกหวานเลย
ถ้าหวานก็อร่อย
เลย
จริงๆอ่ะ
แม่ไม่มีขวดเล็กขายให้ลองแม่ก็อ่าขวดใหญ่
ไม่เอาเลย
มันต้องขายถูกด้วยนะ
ขายขวดด้วย
ไม่ขายไม่แพงร้อยยี่สิบบาทเอง
ขายยี่ห้อนี้เหรอ
อืมถ่ายรูปไปสิ
เอสมาร์จ้า
ทำไมมันไหม้อ่ะ
ไม่เลย
ลาเลย
ไหม้
สูตร
อืมซอสลูก
อยู่กับใครก็ได้
อ้วนนะ
ขอให้มีเพื่อน
ตาย
อ้วนตายร้องตั้งแต่แม่มันลงรถละ
บอกถ้าแม่ติดโควิดมันจะติดด้วย
เอาเอาบาร์บีคิวมา
ต้องกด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 ให้มันติดเลย
การ์ตูน
แต่บอกว่าให้พูดเป็นดีกว่านะได้แสนห้า
การ์ตูนการ์ตูนก็ไม่ได้อยู่กับแม่ปุ้ยนะ เพราะว่าต้องแยกกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
ได้ไหม คุณจะทำไงอ่ะ
จริงๆอ่ะปีนี้ก็ต้องไปเข้าค่ายต้องไปนอนสองคืนที่โรงเรียน
ปลาอะไรอ่ะไม่เอาปลา
แปด
ปลา
แซลมอน
รอบ
ดอลลี่ ไม่ปลาแซลมอน
เทอมสอง
แซลมอนไม่มีไม่ได้ซื้อ
ไม่มีเลย
ไม่ได้ซื้อมา
เอาซอสมัน
มีแต่มันมีแบบแพ็คแพ็คที่พ่อบอกอ่ะ
ก็ไอ้ก็นั่นอ่ะ
มันมีก้าง อืมมันไม่สดเหมือนพ่ออืม
ก็รอ ก็พ่อบอกแล้วพ่อเห็นแล้วไม่ไม่น่ากิน
ไม่กินน้ำข้าวอ่ะ
อืมไม่น่ากิน
<laughs> ดูแล้วมันเละๆไงไปดูในห่อ
แม่ไม่กินข้าวแล้วนะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
เหมือนมีสารกันบูดด้วยเหรอไม่รู้
อืม
แบ่งกัน
อืม
เอาไปอีก
เดี๋ยวรอ
แล้ว
ใส่หมดขวดเลย
เธอเธอเห็นเหลือนิดนึงไม่ต้องเก็บหรอกจะได้ทิ้งทิ้งไปเลย
ใส่หมดขวด
ก็ใส่แม่งให้หมดอ่ะ
เหมือนอย่างเงี้ย
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
เออ แล้วเวลาอะไรที่แบบนี้อร่อยกินสิกินสิ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
แสดงว่าตัวเองไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อยนะอะไรนะมาม่ากับเป็ดพะโล้อ่ะของพ่ออร่อย
นี่
แล้วก็
เอาว่าอย่างน้อยก็ยังมีอร่อย
แล้วก็มาม่าปลากระป๋องมันก็โอเคนะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
มาม่าปลากระป๋อง
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
อืม
อื
กัดเอาไปทำให้กูใช้กิน
มเฮ้ยที่พูดนี่ก็อร่อยหลายหลายอย่างอะนะ
อืม
ก็ไปทำให้กูใช้กิน
แต่อะไรที่ไม่อร่อยผัดกะเพราผัดผัก
ผัดหอยลาย ฮะหอยลายไม่ได้เด็ก
พ่อไม่เคยถาม
ไข่เจียว
อะไรไข่เจียวต้องพี่กัสไหมเหรอ
ไข่เจียวก็พอได้เลยแหละ
พ่อทำไม่อร่อย
ดูจากสีไม่ได้หรอกไข่เจียวสีน้ำตาลเต็มเลยหวานเจี๊ยบ
เออแล้วเราก็บอกว่า
แล้วก็ใส่น้ำตาล
แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยใส่ไม่ได้นะคุณนะห้ามกินน้ำตาล
เฮีย
เพราะคุณเป็นมะเร็งคุณห้ามกินน้ำตาล
ไม่แล้วไข่เจียวที่ไหนเขาใส่น้ำตาล
ห้ามกินน้ำตาลเลยเหรอหรือว่าปรุงได้บ้าง
ห้ามห้ามกินหวาน ความหวานมันเป็นอะไรที่มะเร็งชอบ
อ๋อเหรอ
อืม
อุ้ยตายแล้ว กูห้ามเป็นมะเร็งนะเนี่ย
เออกูคนหนึ่งถ้าเป็นกูตายเลย
อืม อืม
ไม่ไม่ได้เป็นมะเร็งหรอกมันจะเป็นเบาหวาน
เนี่ย วันนี้ต้องเป็นมารุมมาตุ้ม
มาลงมาตุ้ม
โอ้ยน้ำลายหยดเลย
โลกมารุมมาตุ้ม โลกมารุมมาตุ้ม
กระโปรงก็ใส่ไม่ได้แล้ว
แก โอ้ตายแล้วพี่ตูนข้ยายได้ไหม
ได
มันแน่นใช่ไหมถ้าใส่ไปโรงเรียนจริงๆอะมันจะเจ็บท้องจำไม่ได้เหรอใช่ไหม ที่มันรัดอ่ะ
ก็ไปเดินผ้าเลย
เนี่ยเดี๋ยวต้องส่งให้ลุงหมายกะว่าจะส่งทิ้งไว้แล้วรอดูว่าจะเปิดช่วงไหนแล้วค่อยส่งมา
โอ้ยอม
เอวไม่ไม่สามห้าแล้วเหรอเนี่ย
อืมน่าสามสี่สามห้า
เอาปลา
แกยังสามสิบเลย
ตูมันเอาหมูเล็กๆอร่อย
เอาไม่ราดซอสอ่ะอ้วน
ไม่เอามัน
มันจะได้นิ่มๆ
ก็จอยไม่มีตรงเนี้ย
ไม่รู้ซอสนั้นอร่อยหรือเปล่าอ่ะต้องชิมดูก่อนนะ
หมดแล้ว ซอสหมดแล้วอ้วน
หมูเทริยากิอร่อยอ่ะ
อร่อย เอออร่อยอันนั้นนะ
แต่การดไม่ได้เรื่องอะไรนะจะได้อังกฤษเรื่องเทน
อืม
อืม
จะลองเหรออ้วน
ลองเลย
เอาไปนะ
แต่มึงอย่านั่งเฉยดิ
เออช่วยปิ้งเลย
ทำไมทำนิสัยเงี้ย
ล้างเก็บทั้งหมดเลย
ช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวมันก็ว่าหรอกทำให้กินนี่ยังจะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยข้นกว่าอีก
เยิ้มๆแบบนี้
ข้นเลย ข้นกว่าอันนั้นอีกนะ
ลองแตะดูก่อนนะอ้วน
เออลอง
เอาเอาไว้แตะตรงนี้ก่อนอ้วน
ลองลอง เดี๋ยวอร่อยแต่ไม่ต้องไปซื้ออย่างนี้มาใหญ่ๆอีอ้วน
ผม
รับรองชอบ
บวมแน่
อื
อร่อย
ม
อืม
อร่อย
หวาน
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยกว่านี้ก่อน
มา โอ้ดีใจจังเลย
อร่อยอร่อย
อืมแหละมาแล้วผัด
แม่แม่ต้องเสียใจมากกว่า
ทำไม
แม่ต้องซื้อให้อีก
เนี่ยผัดผักเออเอาผัก
ไม่ทีได้ทีหลังจะได้รู้ไงว่าโอ้ซื้อขวดอย่างนี้เลยคุ้มกว่า
อร่อยบอกแล้วอันเนี้ยอร่อย
เออแต่ปลาแซลมอนของพ่อที่เอามาทำอร่อยมาก
อ่ะพ่อ
อืม
จะเอาไปทำของบ้าน
ก็เนี่ย
เนี่ย
มากอีก
กินกับปลาแซลมอนอะไรก็ได้เนี่ย
เอาอันเนี้ยจิ้มตรงนี้ก่อน
ให้มากินเหรอ
ก็ของพ่อมันสดปลามันสด
อืมอร่อยมาก
เออมาชอบมากินใหญ่เลย
เหรอ
ปลาแซลมอนเหรอ
แพงมาก
โลพันหกเลย
โอ้โหพันหกเก้าสิบนะนั่นน่ะ
เออมาชอบเลย
คนละครึ่งโล
มาชอบมาบอกอร่อยมาก
แต่ถ้าหั่นชิ้นนั้นอ่ะ
แมคโครไม่มีแบบนั้นเลยอ่ะ
ก็ก็ให้ราคายาโยอินะ
ต้องไปซื้ออย่างนั้นอ่ะของสดๆอ่ะ
ก็ประมาณนั้นอ่ะเหมือนเราไปกินในห้างอ่ะ
ในห้างก็ไม่
แต่ของเรามันใส่งาด้วยเนาะ
อ๋อพวก
น้ำมันอ่ะ
อืม
พวกไอ้เนี่ยที่เราไปกินกันอะอะไรนะ
เยอะอีก
เออเพราะว่ามันก็ซื้อมาเป็นตัวนะมาหั่นนะเนาะ
อืม
ใช่
ถ้าถ้ามันซื้อเป็นชิ้น
มันราคาประมาณนั้นอ่ะ ถือว่าราคาเท่ากันเลยนะ
ตูน ตูนลองกินผักกะหล่ำไหม
ตอนที่เราหั่นเป็นกี่ชิ้นอะสี่ชิ้นห้าชิ้น
เอาปะ
อันไหนแม่ก็ใส่ผัดผัก
นี่ผัดผักอ่ะแล้วมันปูใส่เนี้ยรับรองเลย
อืม
รับรองเป็นเบาหวาน
ตาย
ไม่หรอกน้ำแข็งก็หมดแล้วพ่อขนาดสองถุงเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาต่อรอบสองนะครับ
เปลี่ยนกางเกงแล้วกางเกงแน่น
โอเคเอาไม่อยู่เลยวันนี้เรามาต่อรอบสองนะครับ รอบดึกรอบ midnight นะครับ
นี่วันแรกนะครับ
นี่วันไหน
ไม่รู้อยู่สามสิบวันจะเป็นยังไง
อะไรอ่ะ ไข่อะไรแตกอ่ะ
นี่มาสักไข่ไข่แดงแตกกันเด็ก
ชีสชีส
กิน
เออมันต้องโรยชีสสิ
อะไรหายไป
อะไร
เดี๋ยวก็
ว่าอยู่
กินกับแม่ก็ได้
กินไม่หมดละ ถ่ายรูปไปยัง
ถ้าตักมีหมูนึงนะ เขาอยาก
ชีส
แต่ว่ามันอาจจะ คือพรุ่งนี้เราต้อง ได้ยินเสียงหมาเห่า
เออบ้านก็ปิดแล้ว
รำคาญ
เรานอนสบายถึงแปดโมงเอาละ
ก็ก็ก็นอน